สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมางาน Open House ของคณะอุตสาหกรรมอาหารค่ะ สาขาเทคโนโลยีการหมักในอุตสาหกรรมอาหารนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะสามฐานนะคะ ก็จะมีฐานแบคทีเรีย ยีสต์แล้วก็รานะคะ โดยจะมีการเอาผลิตภัณฑ์นะคะ มาวางโชว์แล้วก็มีการอธิบายให้น้องๆที่มางาน Open House ฟังนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างผลิตภัณฑ์แรกเลยนะคะ ก็คือจะมีน้ำส้มสายชูนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้จุลินทรีย์ในกลุ่มของแบคทีเรียในการหมักนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมี พวกนัตโตะถั่วเน่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนัตโตะที่ใช้จุลินทรีย์ บาซิลัสนะคะในการทำนะคะ แล้วก็จะมีพวกกิมจิชีสนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีการส่องกล้องจุลทรรศน์ให้น้องๆดูนะคะ ว่าจุลินทรีย์มีลักษณะเป็นยังไง เป็นรูปร่างยังไง เป็นแท่ง ถ้าติดสีหมายความว่ายังไงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกลุ่มของโยเกิร์ตแล้วก็นมเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะมีการให้น้องลองชิมด้วยค่ะว่ารสชาติเป็นยังไง ทำไมถึงมีเกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีแหนม แล้วก็มีไส้กรอกอีสานค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะมีการส่องกล้องเกิดขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะจะเป็น จุลินทรีย์ในกลุ่มของยีสต์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เอามาโชว์ในวันนี้นะคะ แล้วอันนี้นะคะจะเป็นการเกิด แก๊สในการหมักจุลินทรีย์ค่ะ ก็จะมีโปสเตอร์ในการอธิบายด้วยนะคะ ว่าทำไมถึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือสารสกัดจากยีสต์นะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่มาจากเชื้อราค่ะ ก็จะมีเทมเป้ เทมเป้ก็จะมีโปสเตอร์ว่า หมายความว่าอะไร รสชาติเป็นยังไงค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเพจให้ดูด้วยค่ะ แล้วก็จะมีในกลุ่มของซีอิ๊วขาว แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเชื้อรา อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากเชื้อราที่ เกิดจากเห็ดค่ะ นอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ที่มาโชว์ให้ดูนะคะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ในการทำแลบปฏิบัติการนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ จะมีพวกเพจอาหารเลี้ยงเชื้อ มีตะเกียง แล้วก็มีปิเปตคืออันนี้นะคะ แล้วก็จะมีอธิบายว่า เทคนิคในปฏิบัติการพวกสเปรย์เพจทำยังไง แล้วก็จะมีการสอนวัด ปริมาณแอลกอฮอล์นะคะ ก็คือมีการใช้เครื่อง อี บู อี บูโอมิเตอร์ ค่ะ ก็จะมีสอนว่า วัดยังไง อ่านค่าจากกราฟนี้ แผ่นนี้อ่านยังไงนี่ค่ะ แล้วก็มีการตรวจปริมาณน้ำตาลนะคะ โดยใช้เครื่อง refractometer ค่ะ คืออันนี้ เครื่องก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีอธิบายค่ะว่าอ่านค่าอ่านค่าด้านนี้ ใส่ตัวอย่างด้านนี้ค่ะ แล้วก็มีการสอนวัดปริมาณกรดนะคะ โดยการไตเตรตนะคะ ก็จะมีการใส่ตัวอย่างลงในฟ้านะคะ แล้วก็มีการหยดสารเพื่อให้สังเกตการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายค่ะ ถ้าสารมีปริมาณกรดนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ Open House ของคณะเรานะคะ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ